ทักทายสบายดีเด้อทุกคนเด้อ บ่าวขันบ้านนากะเฮ็ดเมนูเป็ดมื้อนี้พี่น้อง
จะบอกแล้วว่าเราพบกับวินอิหยัง
ฮะ
บ่
ก็เว้าไปเลย
บ่ บ่ได้เฮา ตัวนี้แหละเฮาชวนกัน
ก็เว้าแล้วเราสิออกไปพ้น
เลือดแป้งเป็ดพี่น้อง
แต่เฮาสิเบรกได้บ่แล้วเฮาก็ต้องได้กินต่อ
เนาะ
อืม
แต่เฮาบ่ได้ไป
โอ้ตัวนี้
เมนูเป็ดพี่น้องเฮ็ดเลือดแป้งเป็ดกิน กินเด้ มันสิเป็นแต่ห้องเพลงได้พี่น้อง เออ เฮ็ดกินก็เป็นได้ผู้ขานี่
อยากเฮ็ดที่ อยากเฮ็ดช่องนี้ยังไม่ใช่คันนี้
บ่เป็น บ่มีแววนะ
เอาเป็นนะ
อืม
นะสุเป็ด เพิ่นได้แห่งเฮ็ดถือเพิ่นขายเครื่องเนาะ
มีแต่อยากเฮ็ดธุรกิจนะ
เพิ่นเว้าว่า
การค้าขาย
อิหยัง นี่ใช่ ห้าง ห้านอิหยังห้านสมชายตั้งอยู่บ้านนาทึด อยู่ไส
ก็โฆษณาให้เพิ่นนั่นแหล้ว
เออหั่นล่ะโฆษณา ค่อย คิดห้าหาอยู่ไสน้อ อยู่ซอยบ้านไหนบ่หานจานสายอยู่ไสดิ ก็ก็ยังคิดนะมาสะดุ้งแต่โอ้ บ่จักว่าเพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์แล้วเวียเป็นโฆษณา
โฆษณา
แล้วขายกับเพื่อนกับซ่าน
อืม
ห่วยของว่าห้างเนาะ
ด่วนบ่สิซื้อเป็ดมาด่วน บ่ได้รู้ล่วงตอนนั้น ล่วงหน้า
สองโตสองโตเฮ็ดจะสองโตบ่นี่ นี่ สิมีบ่าวขันเบิดนี่ อืม
ผ้าเหลื่อมเด้นี่
เริ่มบ่ เอาไปใส่เอาไปใส่นิด ขออนุญาตแต่พายุสิเข้ามาใส่นี่นะใส่ห่อเขา เนาะ บ่จะอันนั้นขออนุญาตแม่นเลย
อีหยังโอ้ยหยัง
มันถ่าอยู่นี่ ไปเบิ่งลักษณะมันนี่ สิเพราะว่ามันบ่เข้าเดือนเก่าดิ
โอ้ยหยังก็
เนาะ
เออปรุงนอก
ใส่ถุงใส่หยังเรียบร้อยเด้
อยู่ในสูตรตุ่มตัดแล้วบัด
หมอน้อยเฮ็ดตัวกับบักใหญ่มันพาบักใหญ่ใหญ่มาเฮ็ด
ไม่ช่วย
อืม
คน คนน้อยเขาเฮ็ดตอนใหญ่
บ่ คนใหญ่เฮ็ดตัวน้อยบ่
เออ
ก็ดีแหละมีแต่กินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อืม เนาะ
น้ำเบียร์เบียร์
เวียกก็มีตายแต่เวียก ว้าวพี่น้องพี่น้องโอ้ เดือดแป้งเดือดแป้งพี่น้องเอา